ได้จังหวะโชว์ภาพความปึกแนบแน่นแบบที่ลั่นปากกันไว้ว่าความตายเท่านั้นที่จะแยกความเป็นพี่น้องได้และจะอยู่ด้วยกันที่พลังประชารัฐของพี่น้องสองปอบิ๊กป้อมนายกลุงตู่วันนี้กลับมากลายเป็นคู่หูดูโอลงพื้นที่ต่างจังหวัดด้วยกันครั้งแรกในพื้นที่คนเสื้อแดงพื้นที่การเมืองของพรรคเพื่อไทยที่จังหวัดอุดรธานีโดยในทริปมีไปไหว้พระวัดป่าบ้านตาดและไปที่วังนาคินคำชะโนดโดยนายกลุงตู่มีลูกอ้อนตอบรับเสียงเชียร์นายกสู้ๆขอให้ลุงตู่อยู่ยาวเรารักลุงตู่รักลุงตู่หลายๆเด้อนายกรัฐมนตรียังให้ชาวบ้านพูดตามว่านายกสู้ๆชาวอุดรสู้ๆชาวอุดรสู้ๆไปกับนายกยังบอกกับชาวบ้านว่าเราต้องสู้ปัญหาไปด้วยกันเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแล้วอย่าทิ้งนายกไว้ข้างหลังแล้วกันก่อนจะเปิดหน้ากากบอกกับประชาชนว่าจะอยู่ให้ครบเทอม เรียกว่าทริปดูโอฉากนี้ของสองปอมาในจังหวะที่ร่องรอยแรงกระเพื่อมอันเกิดจากความขัดแย้งในศึกในระหว่างนายพลกับผู้กองที่ยิ่งลากยาวนับวันแบบไม่มีโอกาสได้เคลียร์ใจก็ยิ่งขยายวงมีตัวละครเข้ามาร่วมเป็นคู่ขัดแย้งเพิ่มไม่แต่เฉพาะระหว่างทำเนียบกับพลังประชารัฐและสภาที่กลับกลายเป็นนายกลุงตู่ต้องพะวงศึกใกล้ปลายจมูกจากหอกข้างแคร่มากกว่าศึกไกลตัวตัวช่วยอย่าง6รัฐมนตรีกลุ่มสามมิตรของสุริยะสมศักดิ์และกลุ่มชลบุรีของรัฐมนตรีเฮงและแฮงก็ไม่อาจช่วยแยกตัวออกจากปีกของหัวหน้าป้อมได้กลับมาการรุกคืบผ่านการลุยพื้นที่และมีใบเสร็จ 4,500 ที่นั่งจากการเลือกตั้งสนามเล็กอบต.ออกมาพร้อมๆกับบทบาทของผู้กองนัดในการคุมภาคเหนือไม่นับรวมข่าวปล่อยก่อนหน้านี้ที่ให้อาจารย์แหม่มมาช่วยดูพื้นที่กรุงเทพที่วันก่อนหัวหน้าป้อมเพิ่งประกาศมั่นใจจะได้ที่นั่งเพิ่มอีกเท่าตัวขณะเดียวกันก็เริ่มปรากฏร่องรอยการจัดการในการเตรียมผู้สมัครสสไปกระทบกับคนบิ๊กสามมิตรจนต้องแก้หมากด้วยนวัตกรรมการเมืองแบบฝากเลี้ยงคือส่งผู้สมัครไปลงพรรคอื่นแต่ยังอยู่ในสังกัดและกลายเป็นที่มาของข่าวปล่อยสามมิตรย้ายพรรคกลับเพื่อไทยออกมาจนต้องรีบออกมาปฏิเสธที่นักวิเคราะห์หลายคนสะดุดกับอาการของสมศักดิ์ที่พูดถึงแสงสว่างปลายอุโมงค์อนาคตของรัฐบาลในการอยู่ไปจนครบเทอมแบบที่นายกลุงตู่เพิ่งกระซิบคนอุดรในวันนี้โดยบอกว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองเตรียมยุบสภาเลือกตั้งใหม่โดยมีการลงพื้นที่เป็นเรื่องผิดปกติทางการเมืองขณะเดียวกันก็มีอาการไม่รับปากในทีถึงความเปลี่ยนแปลงในอนาคตก่อนเปรยดังว่ารู้การปล่อยข่าวผ่านสื่อบางฉบับเป็นฝีมือใครเรียกว่าสภาพการที่อาการแผลยังสดความขัดแย้งในพลังประชารัฐอันส่งผลต่อเสถียรภาพรัฐบาลที่เปิดโอกาสไปสู่ปัญหาอุบัติเหตุการเมืองของรัฐบาล3ป.ผ่านสมัยประชุมสภานี้ได้ทุกจังหวะอย่างสะท้อนผ่านการเลื่อนงานเลี้ยงกระชับมิตรพรรคร่วมรัฐบาลวันศุกร์ที่ผ่านมาอีกครั้งแบบยาวๆด้วยเหตุผลไปจนกว่าโควิดจะไม่ระบาดที่สอดรับกับที่ผู้กองนัดบอกสื่อหลายวันก่อนยังยืนยันไม่เคยมีการคุยกับนายพลมีเพียงคุยผ่านตัวบุคคลอื่น ที่ด้วยโอกาสที่อาจจะเกิดการพลิกคว่ำขมำหงายดังว่าแบบที่พื้นที่เคลียร์ถูกปิดก็ยิ่งทำให้นักการเมืองทุกพรรคต่างเร่งลงพื้นที่มากขึ้นทั้งรัฐมนตรีที่เป็นหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลหรือแกนนำกลุ่มก๊วนการเมืองที่ก็อยู่ในอาการความรู้สึกไม่ต่างจากที่ลุงสองปอที่ลงพื้นที่วันนี้คือใจหนึ่งก็อยากให้อยู่ครบเทอมแบบไม่ทิ้งลุงไว้ข้างหลังแต่อีกใจหนึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรระหว่างที่ยังไม่ครบเทอมที่จะทำให้ต้องทิ้งลุงไว้ข้างหลังอันเป็นที่มาทำให้ลุงต้องมาร้องขอประชาชนอย่าทิ้งนายกไว้ข้างหลังในวันนี้